เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมก็ หลังจากที่ตัวเกมอัปเดตอัปเดต patch ใหม่นะครับของเรื่องของตัวละครเนาะตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบสี่ นะครับตัวเกมก็ได้มีการปรับ balance ของตัวบาเลตให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะอ่า เดิมทีตัวกระสุนมันจะไม่ตรงเนาะอืมตอนแรกมันตรงถูกปรับให้เป็นไม่ตรงแล้วก็ คนเขาบ่นกันเยอะนะก็โดนด่าไปเยอะอยู่แหละอืมเนาะอันนี้น่าเห็นใจฝั่งทาง จี เอ็ม นะครับเนาะเพราะว่าคนที่ปรับจริงๆเป็นฝั่งผู้พัฒนานะครับแต่ว่าตอนเนี้ยก็ได้ปรับกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะเป็นเหมือนเดิมที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะเข้าไปยิงในเกมให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเฮ้ยเขาเขาเปลี่ยนแล้วนะบาเลตมันมันกลับมาแล้วมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วแต่แค่ว่า ตัวปืนยังหนักแล้วก็กระสุนยังน้อยเหมือนเดิมอ่ะอันเนี้ยคือ nerf เรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่า nerf กระสุน nerf ความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อเราถือบาเลตคือเราถือบาเลตแล้วมันเดินช้าปืนมันหนักขึ้นกระสุนมันน้อยลงไอ้ตัวเนี้ยผมมองว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แต่ถ้ากระสุนเบี้ยวเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่รับไม่ได้เพราะว่าบาเลตอ่ะมันขึ้นชื่อว่าเป็นเป็น snipe ที่ดีที่สุดในเกม แรงที่สุดแรงที่สุดราคาแพงที่สุดในเกมไม่ควรเอามา <laughs> ไม่ควรเอามาทำอย่างเงี้ยเออไอ้ที่เขาบอกเป็นกี่หมื่นนะเป็นสี่พันห้าพันเป็นหมื่นอ่ะ ปรับเสลือกระบอกละห้าสิบสี่สิบอ่ะ <laughs> โอเคครับผมเราเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่า ยิงแล้วมันตรงเหมือนเดิมนะเออเวลายิง fix zoom อะไรเงี้ยเออคือถ้าเราเล็งยิงเงี้ยกระสุนมันก็ตรงนะอืมแต่ก็จะมีเบี้ยวเล็กน้อยอืมเพราะว่าตอนที่มันปรับ patch นั้นอ่ะมันมันเบี้ยวนะซูม เอ่อซูมยิงเงี้ยเบี้ยวเบี้ยวอ่ามีมันมีเบี้ยวหน่อยนึงแต่ผมไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไปอ่ะเดี๋ยวเรายิง fix zoom นะ เป็นไงมันกลับมาแล้ว <laughs> มันตรงเหมือนเดิมแล้วเออแย่แหละมันตรงเหมือนเดิมแล้วนะครับโอ้โห แจ๋วเลยถือว่าแจ๋วมันกลับมาแล้วนะครับสำหรับบาเลตเนาะอ่ามันตรงแล้วมันตรงแล้ว อ่าตรงแล้วถ้าถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะ ต่อให้เอ่อชื่อสีแดงขึ้นอ่ะคุณก็ยิงไม่โดนนะครับคุณคุณก็ยิงไม่โดน <laughs> มัน มันกระสุนมันก็ไม่ตรงอ่ะเดี๋ยวลองดูระยะไกลนะว่าซูมยิงกระสุนจะตรงไหม โอเคโอโอโอโหโอเคก็ยิงระยะไกลก็มีการเบี้ยวเล็กน้อยนะครับก็แต่ว่าก็ยังอยู่ในรัศมีของเป้าแต่ว่าจะออกเป็นในลักษณะของรอบเป้าแทนนะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมดีกว่านะครับผมไป มาเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะบอกก่อนนะว่า บาเลตผมเล่นกากมากนะอ่า โอเคได้อยู่ ถ้าค่อยๆยิงเงี้ยผมผมยิงได้อยู่ แต่ถ้าเจอแบบ เอ่อแบบมากันเยอะก็ก็ไม่ไหวนะ โอเคได้อยู่ ค่อยๆยิงค่อยๆยิง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ถ่ายรูปก่อน <laughs> อ่าผมยิงธรรมดาก็ได้หรือจะแล้วแล้วแต่โอกาสละกัน เฮ้ย โอ๊ยไม่ทัน ไปที่อื่น เฮ้ยใครยิงวะ ออกมาปะล่ะ อ๋อหายไปไหนวะอ๋อออกตายวะ เลือกกระเซ็นเชียว แตก <laughs> หลับ เล่นไม่เป็นอ่ะบาเลตอ่ะก็พอได้ใช้ใช้คำว่า ใช้คำว่าพอได้นะผมอ่ะ <laughs> เล่นโคตรไก่เลย ไหนมีไหน อุ๊ย แป๊บหนึ่งให้ผมเล็งก่อนนะ <laughs> ให้ผมเล็งก่อน โอ๊ยอื้อหือเฮ้ยเกิดใกล้พอดีเว้ยอย่างนี้ต้องไปตุ๋ยอย่างนี้ต้องไปตุ๋ย ถ้าระยะไกลได้อยู่ถ้าระยะไกลไม่วัด อืมได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อะ อืม จัดไปอีหนูอุ้ยหลับเลยเพื่อน สู้ไม่ได้ อืม ออกมามามา หายหายหาย อืมส่วนเรื่องกระสุนน้อยกระสุนเยอะอะผมไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่หรอกส่วนมากยิงไม่หมดส่วนมาก <laughs> ตายก่อน ส่วนมากตายก่อน อยู่ไม่นานอยู่ไม่นาน อุ๊ย ฝั่งนู้นยิงนะ เติมเรื่องก่อนเติมเรื่องก่อน อืมยิงไม่โดนโอ๊ย อืมโดน อุ๊ยเอ้าอยู่ไหนวะน่ะ เออดีมาก ยิงไปเลย ไม่สู้ เกือบ ดีนะยิงก่อน โอ๊ยถ่ายรูปอยู่อะใจเย็น <laughs> อืมเรียบร้อย อุ๊ยเอ้า ระยะไกลไม่โดน มา ต่ออีกเกมนึงครับผม อันนี้รอบนี้เล่นเป็นทีมรอบที่แล้วเล่น Free for All นะ อืม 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 อืมกระสุนหมด เฮ้ยอ่ะ แต่กระสุนก่อน <laughs> อืม สามนัดเป็นไงล่ะ ใช้คุ้มมาก โอ้ <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนกัน ยิงให้มันก่อน อืม ให้พี่ได้เล็งบ้างน้อง <laughs> จะเล็งไม่โดนเองแท้ๆเดือดร้อน อืม โอ้ยไม่ทัน <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ข้างล่าง อืม ฟิกซูมไม่ถนัดถนัดยิงแบบ ยิงแล้วซูมเข้าซูมออกอ่ะ โอ้โห อยู่ไหนอยู่ไหน เออ ให้พี่ได้เล็งบ้างไอ้น้องเหลือนัดเดียวไปดีกว่า โอเคดีมากเพื่อนจัดไป นี่มันทางของพี่ชัดๆ เอ้า <laughs> เฮ้ยใครยิงวะ
Blue team win.
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย